สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทับ1วันนี้คุณครูมาสอนวิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูจะมาทบทวนคำที่มีออา่างและหอหีบนำนะคะเชิญรับชมค่ะคำที่มีออา่างและหอหีบนำ สวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้เราจะมารู้จักเรื่องคำที่มีอักษรนำเรามาดูตัวอย่างคำที่มีอักษรนำพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากคำแรกแหวนหมอหนาว หมอนคนเก่งลองดูคําต่อไปนี้อีกครั้งแล้วสังเกตได้ครับว่ามีอะไรที่เหมือนกันแหวนหมอหนาวหมอนหาเจอกันไหมครับว่ามีอะไรที่เหมือนกันสิ่งที่คําเหล่านี้เหมือนกันก็คือ มีหอหีบเป็นพยัญชนะต้นทุกคำหรือที่เรียกว่าอักษรน,นำนั่นเองครับรู้จักกับหอหีบที่เป็นอักษรน,นำกันแล้วเรามารู้จักความหมายของคำกันนะครับแหวนหมายถึงเครื่องประดับสำหรับสวมนิ้วหมอหมายถึง ผู้ตรวจรักษาโรคหนาวหมายถึงอาการที่รู้สึกเย็นจัดหมอนหมายถึงเครื่องนอนสำหรับใช้หนุนศีรษะอักษรน,นำนอกจากจะเป็นคำที่มีหัหีบเป็นพยัญชนะต้น หรือหอหีบนำแล้วยังรวมไปถึงคำที่มีออ่างเป็นพยัญชนะต้นหรือออ่างนำด้วยนะครับซึ่งมีอยู่สี่คำด้วยกันคือยาอยู่อยางอยากเรามารู้จักความหมายของออ่างนำยอยักษ์กันนะครับคำว่ายา่าหมายถึงคำประกอบกริยาบอกความห้ามหรือไม่ยอมให้กระทำเช่นอย่าไป อย่าวิ่งอย่ากินคำว่าอยู่หมายถึงพักอาศัยเช่นเขาย้ายไปอยู่ในบ้านคำว่าอย่างหมายถึงวิธีแบบเช่นนี้ถืออย่างนี้อย่าเดินอย่างนั้น คำว่าอยากหมายถึงปรารถนาต้องการเช่นอยากซื้อเสื้อผ้าเรามาทบทวนเกี่ยวกับอักษรนำกันนะครับคำที่มีอักษรนำคือคำที่มีหอหีบนำเช่นหมอแหวนหนาวหมอน ส่วนคําที่มีออา่างนํานั้นมีอยู่สี่คำด้วยกันคอือย่าอยู่ย àng, อย่างอยาเรื่องคำที่มีอักษรนำสนุกกันไหมครับน้องๆอ,อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ